ผมทอมเคเตอร์ ผมเป็นเที่ยวมาแล้วเจ็ดทวีปทั่วโลก แต่ตอนนี้ผมตายแล้ว เพราะเครื่องบินชนคูคุโลมลอย <laughs> Today ผมมาขอทำเรื่องกลับ USA อ๋อ มาทำวีซ่า เชิญค่ะ มิสเตอร์ เอกสารที่ you กรอกไว้นะมีปัญหานะคะ ที่ you กรอกว่าเกิดที่อเมริกานะคะ มันของชาติที่แล้วฮะ โอ้ยกรอกนานเชียว you ตายในไทยอ่ะ สัญชาตินี้ของ you ต้องเขียนว่าไทยนะมิสเตอร์ สรุปว่า ผมเป็นพี่ฝรั่งหรือพี่ไทยกันแน่วะ <laughs> แกะแกะอีกสอง มาเลย ช่วงนี้พี่ทองดีจะแกะบ่อยหน่อยนะเด็กๆ เด็กๆส่งมาเยอะเดี๋ยวจะแกะกันไม่ทันซะก่อน ต้องรีบแกะ แต่ว่าซองนี้แปลกๆอ่ะ ไม่ใช่สกุชชี่ จับแล้วมันคล้ายๆหนังสือหรือสมุดอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ตื่นเต้นอันนี้เก็บไว้ก่อน มาดูซองนี้ก่อน เอ๊ะไม่มีชื่อผู้ส่ง ผู้ส่งคือคุณรีวิวด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ แกะอันกัน เพื่อความปลอดภัยล้วงเข้าไปก่อน เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรอ่ะไหนดูอีกด้านสิ อ้าว <laughs> มันล้วงข้างนอกนี่ล้วงผิดอะดูสิ โอ้ยเอามือออกมาก่อน เอามือออกมาก่อน เออ ทางนี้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 โอ้ my god นี่ทำไมเป็นจังซี่นี่บะหมี่ชื่อผู้ส่งอ่ะ ใครล่ะ ใครเป็นเจ้าของพัสดุอันนี้ ช่วยมาแสดงตัวให้พี่ทองดีหน่อย หนูไม่ได้เขียนชื่อผู้ส่ง ไม่ได้เขียนชื่อช่องมา ส่งของมาให้นะคะ ขอให้ชอบนะคะ จาก FC พี่ค่ะ ขอฉีก โอ้ยจะฉีกทำไมเรามีที่เปิดอยู่ พี่ทองดีนี่มาใจร้อนอ่ะโอ้มีกลิ่นช็อกโกแลตด้วยอ่ะสกุชชี่พวงกุญแจช็อกโกแลต เข็มกลัดมินเนี่ยน น่ารักดิฮะหอมอีกแล้วกลิ่นเดียวกับช็อกโกแลตนี่ <laughs> เป็ดช็อกโกแลต ไม่ได้มาคนเดียว มีคู่มาด้วยเดี๋ยวเหงา มีกลิ่นขนมปังนิดหน่อย โอ้หอม นี่ นี่ ขนมปัง ของจากพัสดุซองแรกที่เป็นซองนี้ นะครับ แต่ไม่มีชื่อของผู้ส่งมานะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆคนไหนที่เป็นเจ้าของพัสดุซองนี้นะครับ มาเม้นบอกพี่ทองดีหน่อย พี่ทองดีไม่รู้ว่าใครส่งมา หนูไม่อยากให้พี่ทองดีรู้หรอ พัสดุที่ส่งมาให้พี่ทองดีเนี่ยส่วนมากจะเป็นมาจาก เด็กผู้หญิง ทั้งนั้นเลยแต่ว่านี่ เป็นเด็กผู้ชายอ่ะเป็นเด็กผู้ชายอ่ะ มาจาก <coughs> เลยงงเลยเพราะว่าไม่เคยทำเสียงเด็กผู้ชายไงเด็กชายสุรุตเบ้าทองครับพี่ทองดี สุรวุฒิส่งอะไรมาให้พี่ทองดีพี่ทองดีตื่นเต้นมากเลย เป็นหนังสืออะไร อ่านได้แค่พี่ทองดีไม่ใช่เด็กผู้ชายเด็กผู้ชาย อ่านได้แค่พี่ทองดีนะครับ ดูรูปที่ผมวาดให้ ครับ อ๋อนี่ สวัสดีครับพี่ทองดี ผมมาจากนครราชสีมาโคราชโคราช ผมชื่อเวฟเรียนอยู่ชั้นป .6 นะครับ พี่เป็นไอดอลผมเลยนะครับ สิ่งที่ผมส่งไปให้อ่ะไม่ได้มีค่าไม่ได้มีราคาแพงอะไรหรอกนะครับ แต่ใส่ให้ด้วย ใจ ผมอยู่ในช่อง ซาซูกิ เกมเมอร์ ใช่ไหมอ่ะ <laughs> อ่านถูกหรือไม่ไม่รู้ก็เดี๋ยวเอาช่องนี้มาให้ดูกันนะครับ นี่เวฟครับพี่ทองดี ผมสงสารพี่ทองดีครับอ๋อนี่พี่ทองดีบ่นพี่ทองดีบ่นสะกดจี้มากมายใครจะทำไหว <laughs> น้องเวฟเอาพี่ทองดีมา ดูหน้า วาดไม่สวย แล้วดูหน้าพี่ทองดี นี่ มีขี้มูกด้วย <laughs> พี่ทองดีมีขี้มูกด้วยนี่หน้าพี่ทองดี ความกลมนี่เหมือนเลยน้องเวฟอันเนี้ยเหมือน อ่ะ โอ้ นี่มันหนังสือผีใช่เลย ดูด้านหลังอะขนลุกกระตุกฮาเลยสปายป่วนผจญภัยตอนหลงป่าขนลุกกระตุกฮา บางครั้งเรื่องขนลุกก็กระตุกต่อมฮาเดี๋ยวลองอ่านสักตอนดีกว่าลองอ่านให้เด็กๆฟังสักตอนดีกว่าโอเคไหมน้องเวฟ ผมกำลังสงสัยว่า ข้างห้องของผม จะมีผี มีเสียงร้องจากข้างห้อง มีเสียงเด็กร้องไห้ดัง แว่วมาหลายชั่วโมงแล้ว ทั้งที่จำได้ว่าข้างห้องตอนเนี้ย ไม่มีใครอยู่ สวยชะมัดเลย เพิ่งจะเข้ามาอยู่ไม่กี่วันเอง นะโมพุทโธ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  กว่าจะได้นอนก็เช้าโน่นตื่นซะเย็นเลยไปหาอะไรกินดีกว่า อุ๊ย เอ๊ะ ขอโทษค่ะ นี่เป็นเสียงโทรศัพท์ค่ะที่ฉันตั้งปลุกแล้วลืมไว้ แหวแหวเอาคนบ้าอะไรมาตั้งเสียงโทรศัพท์เสียงเด็กร้องอะฮะ รบกวนแย่เลยสิคะเนี่ยขอโทษจริงๆ ถอยลองออกไปทีนึกว่าผี ขอโทษจริงๆนะคะ ช่างเถอะครับช่างเถอะครับ <laughs> ดีแล้วที่ไม่ใช่ผี สวัสดีครับลุงยามผมมีเรื่องฮาๆจะเล่าให้ฟังอ่ะ อ้าวสวัสดีครับเล่าจบแล้ว เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละ เอาลุงเป็นอะไรอ่ะจะบ้าเหรอข้างห้องคุณนะไม่มีคนอยู่สักกันหน่อยเอ้าปฏิโท ไม่สิจะว่ามีก็มีนะแต่ตายมาหลายเดือนแล้วได้ยินว่าแท้งลูกตายน่ากลัวมาก โอ้ยมาเห็นกลางวันแสกๆแบบนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วล่ะผมว่าคุณเปลี่ยนห้องดีกว่านะโอ้ยวายไม่ทนอยู่แล้วเจ้าของห้องพักเปลี่ยนห้องให้ผมที โอ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมันเกิดอะไรล่ะครับคุณ ก็ยามเขาบอกผมว่า เล่าใหญ่เลยเพราะฉะนั้น เรื่องเปลี่ยนห้องนะไม่มีปัญหาหรอกแต่ห้องเรา ไม่มียามหรอกนะอ้าวปะโถ จากเลยจากเลยจากเลยก็เคยมียามนะแต่เมาเหล้ารถชนตายไปแล้วล่ะ นี่คุณ ฟังผมอยู่หรือเปล่าเฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> ช็อกช็อกอ๋อเอางี้งั้นเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องย้ายห้องให้นะวันเนี้ยเย็นแล้วพรุ่งนี้คุณค่อยย้ายห้องก็แล้วกัน ครับโอ้ย นี่หมายความว่าเราโดนผีหลอกสองต่อเชียวเหรอ หอพักอะไรเนี่ยคืนนี้ไปนอนห้องเพื่อนก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยหันไปดูสิ ค่อยกลับมาเหรอ <laughs> หอมันไม่มีอ่ะมันไม่มีหอสุขใจอ่ะดูสิมันพังอยู่อ่ะ เอ้าแล้วเข้าไปอยู่มาได้ไงอ่ะอ้าว แฟดเลยหงิดเลย <laughs> ตัวซีดเลย ทั้งผู้หญิงข้างห้องทั้งยาม ทั้งตัวเจ้าของหอเนี่ยเป็นผีกันหมดเลย หอนี่เป็นหอร้างที่พังลงไปแล้วมีผีมีวิญญาณอยู่เข้ามาอยู่ได้ตั้งนานนะเนาะโอ้ยตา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 ยอ่านไปแล้วก็สนุกดีเนาะเดี๋ยวพี่ทองดีจะแวะมาอ่านให้เด็กๆฟังในคลิปต่อๆไปนะครับและก็พัสดุจากนี่ <laughs> ซองเนี่ย ไม่มีชื่อบอกอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของซองนี้ดูอยู่นะครับมาเม้นบอกได้นะว่าหนูเป็นคนส่งมาเอง ยังมีพัสดุอีกหลายซองหลายกล่องเลยยังไงช่วงนี้พี่ทองดีจะแกะบ่อยนะครับเป็นช่วงสงกรานต์เด็กๆจะได้เล่นน้ำเสร็จแล้วกลับมาดูกัน ขอให้มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ครับ พี่ทองดีไปละบ๊ายบาย